สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Go with Me และ
But this one have to go with this.
Aaron นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะเราได้เดินทางมาถึงเมือง Yilan เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลังจากที่เราแวะไปที่โรงแรมเพื่อเช็คอินแล้วเนี่ยนะฮะเราพาท่านผู้ชมทุกท่านมากินร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านที่ขึ้นชื่อที่สุดของเมือง Yilan นะฮะซึ่งก็มีอาหารจานเด็ดที่คุณผู้ชมจะเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะฮะมันคือเจ้า
เนื้อห่าน
เนื้อห่านนะฮะเป็นห่าน นึ่งนะครับ รสชาติแบบว่าสุดยอดมากๆฮะส่วนที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นหอยนางรมทอดคล้ายๆ หอยทอดนะฮะแต่จะมีการผสมผักลงไปด้วย และนี่ก็เป็นหน่อไม้นะฮะกินกับมายองเนสนะฮะซึ่งเพิ่งเคยเจอที่นี่เหมือนกันนะฮะรสชาติก็ใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนนี่นะฮะที่ชอบ มากๆก็คือเจ้าสาหร่ายนะฮะคุณผู้ชมครับ
Seaweed, I know. That one? No.
คุณผู้ชมครับ
I don't like protein.
คิดว่าใครได้ลองชิมจานนี้เนี่ยต้องติดใจแน่ๆฮะ และนี่คือร้านอาหารที่เป็นอันดับหนึ่งของเมือง Yilan ครับคุณผู้ชมสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
No, I got this.